สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นวันพฤหัสนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่แปลงที่ดินหกไร่นะคะที่ซึ่งแปลงนี้เราก็เพิ่งโพสต์ไปได้ไม่นานนะคะ ก่อนหน้านี้ภาพแรกที่เราโพสต์ไปอะค่ะ ก็จะเป็นรูปที่เป็นสีเขียว ซึ่งณตอนนั้นนะคะ มันสำปะหลังยังไม่ได้ถูกถอนแล้วก็ยังไม่ได้ปลูกกันใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ มันถูกถอนไปแล้วก็ปลูกใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าสวยงามมากกว่าเดิมเนาะ ของเดิมก็สวยอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมีจะมีความสวยไปอีกแบบนึงนะคะ วันนี้เราก็เลยพามาดูค่ะว่าที่ดินหกไร่ตรงนี้ ที่ดินพื้นดินจริงๆมันเป็นยังไง และทำเลอยู่ตรงไหน ถนนสองด้านมันเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งแปลงนี้ค่ะ พิกัดของแปลงนะคะ จะอยู่ที่ซอย เราจะเรียกว่าเป็นซอยเก็บตะวันรีสอร์ทแล้วกันนะคะ และมันสามารถที่จะเข้ามาได้ทั้งสองทาง ทั้งจากถนนพยูนแล้วก็จากถนนพลานะคะ ถ้ามาจากถนนพลานะคะ ให้เลี้ยวตรงทางเข้าหมู่บ้านเทวีโฮมค่ะ ก็เลี้ยวเข้ามาตาม เลี้ยวเข้ามาตามในซอยแล้วก็มาตามถนนเลยค่ะ ก็จะผ่านหมู่บ้านเทวีโฮมด้านขวามือนะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆก็จะผ่านเก็บตะวันรีสอร์ทซ้ายมือ ผ่านเก็บตะวันรีสอร์ทมาก็โค้งเป็นหนึ่งอีกหนึ่งโค้งแล้วก็แปลงนี้อยู่ขวามือนะคะ เดี๋ยว เราจะพาเข้าไปดูหน้าหน้าแปลงอีกทีนึง แต่ตอนนี้เราอยู่ด้านข้างแปลงนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่สามารถมาที่ดินแปลงนี้ได้ก็คือถ้ามาจากถนนพยูนนะคะ มาจากถนนพยูนเนี่ยจะให้เลี้ยวตรงทางเข้าโรงเรียนรักอนุบาลรักภาษานะคะ พอเลี้ยวเข้า ซอยโรงเรียนเสร็จปุ๊บ ก็จะเจอขวามือซอยแรกเลยค่ะ เราก็เลี้ยวเข้ามาตามในซอยขวามือเลยนะคะ ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แปลงนี้จะอยู่ตรงบริเวณกลางซอยพอดีค่ะ อยู่ซ้ายมือนะคะ ซึ่งหน้าแปลงก็จะติดถนนในซอยตรงนั้นพอดีนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากในการที่จะสร้างที่พักอาศัยทั้งที่เป็นบ้านเดี่ยวหรือเป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์หรืออพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเหลืองนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าบรรยากาศช่วงเย็นเนาะก็จะมีเสียงนก มีเสียงลมเบาๆนะคะ ถึงเป็นบรรยากาศที่ดีมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าเดี๋ยววันนี้เราจะโพสต์ภาพมุมสูงให้ดูนะคะ จะเห็นว่า ถ้าเลยจากแปลงนี้ไปนิดเดียวก็จะเป็นบึงอะค่ะ เป็นบ่อเนาะ ซึ่งซึ่งตรงบ่อตรงนั้นน่ะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งสมัยก่อนนะเขาเคยขุดดินไปขายนะคะ แล้วก็เลยเป็นบ่อน้ำ แล้วก็ตรงข้างบ่อน้ำก็จะมีร้านอาหาร น่าจะเป็นครัวริมคลองนะคะ ตรงนั้นมีป้ายอยู่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ ใกล้แหล่งร้านอาหารนะคะหน้าปากซอยฝั่งที่เป็นถนนพลาก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหมคะ หรือขับไปนิดเดียวก็จะเป็นโลตัสบ้านฉางแล้วนะคะ เป็นทำเลที่สะดวกค่ะ ก็นี่แหละค่ะบรรยากาศเนาะ ตอนนี้เรา จอดรถอยู่ตรงถนนด้านข้างนะคะ ซึ่งแปลงนี้มีข้อดีตรงที่ได้ถนนสาธารณะสองฝั่งนะคะ เป็นฝั่งที่เป็นด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง แปด เมตร น้ำประปาไฟฟ้าก็อยู่ที่หน้าแปลงเลยนะคะ ส่วนถนนด้านข้างเนี่ยจะเห็นเนี่ยค่ะ เป็นถนนดินแบบนี้แต่มีความกว้างที่ แปด เมตรนะคะ เป็นถนนสาธารณะเรียบร้อย เท่ากับว่าแปลงนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าท่านไหนที่ซื้อไว้แล้วยังไม่ได้ทำประโยชน์ใดๆ หรือจะซื้อเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในอีก ห้า ปีข้างหน้าที่สนามบินอู่ตะเภาจะเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะแบ่งแปลงหรือว่าทำเป็นบ้านบ้านเดี่ยวได้โดยที่ฝั่งนี้ไม่ต้องเสียพื้นที่ถนนเพิ่มนะคะ เพราะว่า ทางเข้าฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเป็นถนนสาธารณะอยู่แล้ว ก็คือเป็นรูปแบบที่ดีมากนะคะ ในของรูปแปลงนี้ รูปแปลงโดยรวมอะค่ะจะเป็นรูปลักษณะเหมือนตัว L นะคะ ก็จะมีถนนสองฝั่ง ซ้ายขวาก็จะเป็นด้านขวาสมมติหันหน้าเข้าหาแปลงด้านขวาก็จะเป็นถนนสาธารณะอีกด้านหนึ่ง ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นที่ของเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่ง ที่ฝั่งที่เป็นของเพื่อนบ้านบางส่วนนะคะ เขาทำรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เท่ากับเราก็อาจจะอาศัยรั้วเขาด้วยเป็นเป็นแนวแปลงนะคะ ส่วนด้านหลังยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่ายังไม่ได้ทำอะไร แต่ จะเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของโครงการหมู่บ้านนะคะ เราก็เราก็เลยได้แต่หวังว่าในอนาคตอันใกล้นะคะ ตรงด้านหลังแปลงนี้ค่ะ ก็จะมีโครงการบ้านจัดสรรเกิดขึ้น เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะส่งผลให้ที่ดินแปลงนี้มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้มันอยู่ด้านหน้านะคะ แต่ว่าถึงถึงไม่ต้องรอในตอนที่แปลงด้านหลังจะทำหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ในปัจจุบันแปลงนี้ก็ถือว่าได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อเลยนะคะ เพราะว่าตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยหกไร่กว่าๆเนี่ยราคารวมอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านนะคะ ใน ยี่สิบสอง ล้านก็เท่ากับว่าประมาณ ไร่ละ สามจุดห้า นะคะ ซึ่งในไร่ละ สามจุดห้า เนี่ย ในบริเวณนี้ถือเป็นราคาที่ถูกนะคะ เพราะว่า หนึ่งคือในซอยนี้ค่ะ อย่างเมื่อวานที่เราพาไปชมใช่ไหมคะ เป็นเนื้อที่ห้าไร่กว่าๆเนี่ยก็เฉลี่ยไร่ละห้าไร่ละสี่ล้านใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเนื้อที่มากกว่าแต่ราคาน้อยกว่า ซึ่งโอเคมันก็เป็นเหตุเป็นผลนะคะ เนื้อที่มากกว่าราคาต้องน้อยกว่าแต่เนื้อที่มากกว่าแค่ไร่เดียวเองค่ะ แต่ราคาต่ำกว่าตั้งเป็นเกือบห้าแสนต่อไร่ค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นราคาที่ดีได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อนะคะ ดังนั้นท่านไหนที่มีกำลังไว้สำหรับจะซื้อเก็บขนาดหกไร่เนี่ยก็ฝากแปลงนี้ไปด้วยนะคะ แปลงนี้เนื้อที่หกไร่กว่าๆราคาเหมาอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้าน ข้อดีของแปลงนี้ก็คืออยู่ใจกลางเมืองอยู่ใจกลางอำเภอบ้านฉาง แล้วก็อยู่ตรงกลางระหว่างถนนพยูนกับถนนพลา สามารถเข้าออกได้ทั้งสองทาง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ถนนสองฝั่งเป็นถนนสาธารณะทั้งหมดนะคะ แต่ถนนด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีต ถนนด้านข้างเป็นถนนถนนดินแบบนี้นะคะ แต่ว่าส่วนในพื้นที่ด้านในก็จะเป็นพื้นที่ที่ณปัจจุบันนะคะปลูกมันสำปะหลังอยู่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราขออธิบายคร่าวๆของ ข้อมูลของแปลงให้ได้รับทราบก่อนนะคะ แล้วก็แปลงนี้นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนื่องจากเราสามารถเข้าออกได้สองทางใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะการที่จะไปที่ทะเลหาดพลาก็สามารถทำได้ง่าย หรือจะไปหาดพยูนก็จะสามารถทำได้ง่าย แล้วก็ด้านหน้าปากซอยที่มาจากพลาค่ะ แปลงนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะ ดังนั้นตรงบริเวณรอบข้างตรงนี้ค่ะ จะยังไม่มีตึกสูงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ดังตรงนี้สามารถทำอะไรได้แล้วก็จะได้วิว วิวเมืองบ้านฉาง วิวสนามกอล์ฟอู่ตะเภา แล้วก็วิวสวนที่อยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็วิวน้ำที่เป็นบ่อน้ำตรงร้านอาหารครัวริมคลองนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ในสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ติดภาระอะไรนะคะ สามารถที่จะวางเงินแล้วก็โอนเลยเลยในระยะเวลาที่เราคุยกันตามข้อตกลงนะคะหกไร่เนี่ยราคาเหมาอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านนะคะ ก็พร้อมโอนได้เลยนะคะ ตรงนี้ที่เห็นนะคะก็เป็นถนนดิน เมื่อกี้ขับรถมารถที่ขับมาเป็นรถเก๋งนะคะ ก็สามารถเข้าได้ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นหน้าฝนเนี่ยค่ะ อาจจะติดนิดหน่อยเนาะ แต่ไม่มากค่ะ เพราะว่าถนนเนี่ยทำไว้ระยะหนึ่งแล้วพื้นเนี่ยแข็งแข็งแรง คำว่าแข็งแรงในที่นี้หมายความว่ามันมันไม่ได้เป็นขี้โคลนนะคะ แต่ว่าอาจจะมีน้ำขังบางจุดเท่านั้นเองเนาะ แล้วก็พื้นที่ด้านในอะค่ะเป็นที่ที่ถมสูง มีดินที่ที่สูงกว่าระดับถนนปัจจุบันแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องถมเพิ่ม อาจจะแค่ใช้รถไถปรับระดับให้มันเท่ากันเท่านั้นเองนะคะ แล้วมากไปกว่านั้นก็คือแปลงของเราเป็นแปลงด้านหน้าใช่ไหมคะ พื้นที่ด้านหลังที่บอกว่าเป็นของโครงการบ้านจัดสรรนะคะ เป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าเรานะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะถมมากกว่านี้ ก็อาจจะไปกระทบเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านหลังเรา ดังนั้นไม่ต้องถมแล้วค่ะที่ดินผืนนี้นะคะ ก็ปรับระดับเท่านั้นเองเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่ด้านในนะคะ ซึ่งตอนนี้ปลูกมันสำปะหลังอยู่ เป็นร่องสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่เนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นถนนที่เราบอกไปนะคะ ว่าเป็นถนนด้านข้างนะคะ ซึ่งถนนด้านข้างเนี่ยกว้างแปดเมตร อ่าเนี่ยค่ะ สังเกตเลย ตรงนี้ก็คือเป็นเสาเขตของเพื่อนบ้านนะคะก็คือเป็นเสาแนวนี้เนาะ แล้วก็ของเราก็คือกว้างมาถึงตรงนี้เลยค่ะ ยาวมากคือถึงเนี่ยนี่คือแนวแปลงด้านข้างของเราก็เฉลี่ยอยู่ประมาณแปดเมตรนะคะ ถ้าสมมุติว่าเทศบาลมาทำถนนให้เราเนี่ย ตรงนี้ก็รถสวนทางกันได้สบายนะคะ บริเวณที่เห็นเป็นต้นมันที่เพิ่งปลูกนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นเนื้อที่ของหกไร่เราทั้งหมดเลยนะคะ ยาวไปเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะนี่แหละค่ะที่บอกว่าพื้นดินอ่ะดินอ่ะมันจะสูงแต่ว่าดินอ่ะเป็นดินทรายเนาะแล้วก็ แทบไม่ต้องถมเลยค่ะ มันจะเป็นระดับเดียวกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูรอบๆ ตรงนี้จะเป็นแปลงนี้จะเป็นรูปตัว L นะคะ แล้วก็ด้านนี้ที่เราเดินอยู่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นฐานตัว L นะคะ เป็นตัว L คว่ำตัว L กลับด้านประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีโพสต์ภาพให้ดูอีกทีนึงนะคะ ภาพรูปแปลง ค่ะ ก็เนื้อที่หกไร่เหมาอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านเนาะ ส่วน นี่คือ ด้านบริเวณด้านในแล้วก็ฝั่งตรงตรงข้ามที่เห็นด้านหน้านี่ก็คือเป็นแนวแปลงด้านข้างนะคะซึ่งมีรั้วของเพื่อนบ้านไปแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะด้านหน้าแปลงที่เห็นเป็นมีรถผ่านตรงนู้นนะคะคือหน้าแปลงจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะกว้างที่แปดเมตรเนาะเรามีน้ำมีไฟอยู่ด้านหน้าเลยเรามายืนอยู่ด้านหลังเพื่อจะพาทุกคนมาดูถนนด้านข้างค่ะแต่อันเนี้ยเนี่ยให้ดูนั่นนะคะที่เห็นรถผ่านนั่นนะคะคือเป็นถนนหลัก ซึ่งเป็นซอยเชื่อมระหว่างถนนพลากับถนนพยูนนะคะซอยเชื่อมตรงนี้ก็จุดเข้าซอยก็คืออยู่ตรงถ้าเกิดจากพลาก็คือเข้าตรงทางเข้าหมู่บ้านเทวีโฮมนะคะหรือด้านหน้าเป็นหมู่บ้านสิริประพัฒน์เนาะแต่ถ้าตรงถนนพยูนก็จะเลี้ยวตรงโรงเรียนอนุบาลรักภาษาค่ะ นี่นะคะก็พามาดูรอบๆนี่คือเป็นบรรยากาศนะคะส่วนด้านหลังที่เราบอกว่าจะเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวพาเดินไปดู เดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ที่เขาก็ทำร่องปลูกมันอันนี้น่าจะเป็นล็อต ล็อตใหม่นะคะ โอเค นี่เป็นพื้นที่ด้านหลัง เห็นไหมคะว่าของเราอ่ะจะสูงกว่าของเพื่อนบ้านไปเยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็ แทบแทบไม่ต้องถมนะคะก็ปรับระดับเพราะว่าถ้าเราถมมากกว่านี้ เดี๋ยวดินของเราก็อาจจะไหลไปหาเพื่อนบ้านนะคะนี่ก็คือเป็นแนวแปลง จะเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหมคะด้านหลังก็จะมีระดับที่ต่ำกว่าเนาะอันนี้คือเป็นพื้นที่ด้านหลังนะคะส่วนของเราก็คือแนวนี้ เนี่ยค่ะมองรอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็นั่นแหละค่ะตรงที่เป็นเสาไฟฟ้าคือถนนด้านหน้าที่เป็นคอนกรีตนะคะ ส่วนอันนี้เราอยู่หลังแปลงเราพามาดูหลังแปลงเพราะว่าจะให้ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ เป็นแบบนี้โอเค นี่นะคะเป็นรูปแปลงของหกไร่นะคะ แปลงนี้ก็เท่ากับว่าเป็น เป็นจุดกลางเลยนะคะเป็นศูนย์กลางขอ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 งบ้านฉางก็ว่าได้เป็นทำเลที่ ที่เหมาะอะค่ะทำที่พักอาศัยแล้วค่ะเพราะว่าถ้าทำทำร้านค้าเนี่ย ทำร้านค้าตัวหน้าอาจจะทำได้แต่เพียงแต่ชุมชนแถวนี้มันอาจจะไม่หนาแน่นมากนะคะหรือถ้าจะทำเป็นอย่างอื่นเป็นโกดังเก็บของอย่างเงี้ยค่ะก็เหมาะเพราะว่าถนนด้านหน้าเนี่ยกว้างแปดเมตรรถเข้าออกได้สะดวกนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ นี่เขาก็ทำร่องปลูกมันไว้แบบนี้ค่ะ เลย จริงๆในอ่าในโซนนี้ค่ะราคาของที่ดินในซอยซอยซอยนี้นะคะโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณสี่ล้านนะคะแต่ว่าด้วยแปลงนี้เขาอะอยากจะขายเร็วก็เลยแบบว่าตั้งไว้ที่เฉลี่ยที่สามล้านห้าแต่ว่าโอเคค่ะเราก็เข้าใจว่าในยุคนี้นะคะ คนที่จะซื้อเพื่อทำเลยเนี่ยอาจจะมีจำนวนจำกัดเนาะแต่ว่าคนที่ซื้อเก็บเนี่ยอาจจะมีเยอะเพียงแต่ เพียงแต่ว่าจะพิจารณาเงื่อนไขไหนในการที่จะซื้อที่ดินหนึ่งแปลงเนาะแต่ที่ดินแปลงนี้เรามั่นใจค่ะว่าทำเลเขาโอเคมากแล้วก็ ด้วยรูปแปลงด้วยสาธารณูปโภคที่มีด้วยถนนสาธารณะที่มีถึงสองด้าน มันจะสามารถทำให้ในอนาคตค่ะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ได้ได้เร็วแล้วก็ได้ง่ายนะคะไม่ต้องเสียพื้นที่ภายในในการทำถนนเพิ่มเติมนะคะกรณีที่จะทำแบ่งขายหรือว่ากรณีที่จะทำ หมู่บ้านนะคะก็เนี่ยค่ะวันนี้ก็เลยพามาแนะนำพามาให้เห็นนะคะ ด้านหน้าจริงๆวันนี้ว่าจะเดินไปด้านหน้าแต่ว่าจะไกลไปหน่อยโอเคไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวพาเดินแบบ โอเคเนี่ยค่ะเดี๋ยวเดิน อันนี้เป็นถนนรองนะคะ ถือว่าเป็นถนนรองเนาะ เพราะว่าเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่ ที่เอ่อเข้าถึงแปลงได้นะคะเข้ามาด้านข้างได้เลยนะคะแล้วเป็นพื้นที่ที่สะดวก นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นพื้นที่ด้านในนะคะ เห็นไหมคะแทบแทบกับว่า เรายืนอยู่ตรงกลางแปลงเนี่ยเราแทบไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงรถเลยใช่ไหมคะเพราะว่าลมพัดเสียงไปทางอื่น บรรยากาศดีมากค่ะฝั่งนี้ก็เป็น เป็นป่ายูคาลิปตัสนะคะ น่าจะตัด น่าจะใกล้เวลาได้ตัดแล้วล่ะค่ะแต่ตัดแล้วก็ไม่แน่ใจเขาจะปลูกเพิ่มหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นแปลงของเพื่อนบ้านเนาะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะเป็นถนนโอเค นี่เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินขนาดหกไร่นะคะแปลงนี้ไม่ได้แบ่งนะคะ แปลงนี้ แปลงนี้ขายยกยกแปลงเลยค่ะยกแปลงก็คือเหมาทั้ง เหมาทั้งหกไร่เลยนะคะในราคาที่ ยี่สิบสองล้านนะคะแปลงนี้ราคายี่สิบสองล้านก็คือรวมค่าโอนไปด้วยเลยนะคะ มองเห็น <laughs> รวมค่าโอนไปด้วยนะคะหกไร่หกไร่นิดๆเหมาเลยยี่สิบสองล้านนะคะ ราคารวมค่าโอนแล้วก็รวมค่าทุกอย่างเลยลูกค้าจ่ายยี่สิบสองล้านก็รับโฉนดหกไร่ไปได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะ ตัวมันสำปะหลังที่เห็นนะคะไม่ต้องกังวลนะคะคือถ้าซื้อณตอนนี้ก็ได้มันสำปะหลังไปด้วยเลยแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะตัวมันเนี่ยยังไม่ได้ยังมีอายุอีกหลายเดือนนะคะถ้าจะเก็บไว้หรือว่าจะปรับพื้นที่เลยก็สะดวกเลยค่ะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับการขายนะคะในมันสำปะหลังที่เห็นนะคะถ้าไหนที่สนใจก็ลองขับรถเข้ามาดูอีกทีก็ได้นะคะสามารถเข้าได้ทั้งถนนพลาแล้วก็ถนนพยูนนะคะถนนพลาก็คือขับ มาจากถนนบุรพาพัฒน์ขับไปทางทะเลนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงหมู่บ้านเทวีโฮมอะค่ะตรงด้านหน้าสังเกตง่ายๆจะมีหมู่บ้านจัดสรรชื่อหมู่บ้านสิริประพัฒน์นะคะเลี้ยวเข้ามาในซอยถนนนั้นเลยค่ะพอผ่านเก็บตะวันรีสอร์ทซ้ายมือค่ะก็ขับตรงมาอีกนิดเดียวค่ะแปลงเราอยู่ขวามือนะคะสังเกตง่ายๆจะมีต้นมันสำปะหลังอยู่ด้านหน้าแปลงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมาจากทางถนนพยูนนะคะก็เลี้ยวตรงซอยลงโรงเรียนอนุบาลรักภาษานะคะเลี้ยวเข้ามาในซอย แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งในซอยแรกอะค่ะ แล้วก็ตรงเข้ามาแปลงจะอยู่ซ้ายมือ แปลงนี้จะอยู่ตรงกลางซอยเลยค่ะ ตรงกลางระหว่างถนนสองเส้นนี้นะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากค่ะ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ